อยู่ไส
นอนอยู่หน้าต่าง
นี่
มันมีรูปหนูอยู่บ่เอ้ย หนูสิเฮ็ดหยัง
ลูกหนูอยู่ข้างนอก
หนูสิเฮ็ดหยังพ่อกินข้าว
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
พ่อเบิ่ง
เออมากินมากินเลย
โอ้
พ่อกับแม่กินข้าวกันเด้อ
สวัสดีครับ
นี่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 คุณหมอเดี๋ยวคุณหมอได้ยิน
เดี๋ยวคุณหมอไปนะลูก
ไม่เอาหนูไม่ให้พ่อ
ส้มตำ
กินข้าว
หัวหมูย่าง ปลาแห้ง ข้าวหอมมาจากบ้านอืมอืมมันจะตกแล้วลูก
มาจ้ะ เน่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 
มาพี่น้องกินข้าว บ่ได้กินข้าวหมดมื้อ กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
ก็บอกหุ้งคือเขา
นี่นี่ก็ดื้อคือเอา
เอาหมูไปด้วยนะ แล้วก็เออ
อืม นั่งอยู่นั่น กิน แอนกินป้าพี่น้องกินข้าวน้ำกันตั้งแต่เพิ่งเลิกงานมากกับ ฝากมาหา ลูกกับเมียเลย พ่อเขาไม่จากบ้าน พ่อเขาไม่จากบ้านปะนวล บ่ได้มาบ่ได้หนึ่ง
เขาค่อยมากไปว่าแม่น
เจ้ามาเขาไว้เหรอ
เอาให้ใกล้ได้เด้อเหมือน
อืม บ่มีเวลา ตอนไหนก็บ่มีเวลา กลับออกไปก็
อร่อยไหม
อืมอืม อืมปลา แล้วขาวทอดเองเดี๋ยวปลาขาว อืม เดี๋ยวพ่อเก็บเดี๋ยวพ่อเก็บแล้วลูก อย่าไว้ในเตียงนะมดขึ้นนะ ต้มตำเลยจ้ะ
ทำไมมันกัดยากจังเนี่ย
ก็ตัวเองไม่มีฟัน
ต้มตำร้านนี้เขาจะเอาโบแถมผักเลย
ไม่มา
อืม ก็จะพากันอย่างนี้เนาะ
เฮ้ยทำไมมันเด้งดึงได้พ่อ
อืมมันหมูได้ บ้านเท่ากับ ส้มตำ ปิ้งย่างนะพี่น้อง เนี่ยมันอยู่ท้อง
พ่อมันหล่น
มันหล่นโอ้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 ตก เอาไปลูกไหมเนี่ย
อืมอร่อยลูก
ไม่ได้จริงเลย
อืม หนูอย่าทิ้งนี่นะ เดี๋ยวแม่เจ็บ
ขยับเข้าไปข้างใน อย่านั่งข้างนอกขยับเข้าไป
อืมเก่งมากลูก ไม่ได้หมอแท่งกับเกียร์ข้างไม่หรอ
กัดไส้ไปเลย พ่อเกิดไส้ไปเลย แม่ไก่มีชื่อคุณด้วย
นาวะ
พ่อดูไก่มีชื่อคุณด้วยพ่อ
จ้า มืออื่นฝากมาเด้องาขาวอยู่ครับ
เพิ่นโทรมาหาหลาน
อืม
เพิ่นให้ แม่บีโทรให้
ไอเดีย
ผู้ใดมาเยี่ยมมื้อเนี่ยบอกพ่อหน่อยดู
ไอเดีย
ไอเดียไม่เยี่ยมสบ
แม่โอ
ไอเดีย
ตอนเพิ่นเข้าโรงพยาบาลก็บ่ได้มาเยี่ยมเพิ่น ค่ายยาก
ว่าที่มาอยู่เพิ่นออกก่อน
ไอเดียกับนี่เนี่ยเขาโรงพยาบาลมักจะโคจรมาพบกัน ไอเดียออกก่อน คู่กัน แต่ไหนค่าเฮ็ดงาน
มุงแล้วเหรอบ่
เราแล้ว มืออื่นช่วยพื้น
อืม เป็นงานปูน
อืม
จับกลัวไก่เลย
บ่ฮ้อนแล้วติเนาะ
หืม
บ่ฮ้อนแล้วติ
พ่อไปจับไก่มาจากไหนพ่อ
หืมป้าไปซื้อมา
จับ จับ
บ่ฮ้อนเท่าใดแล้วติเนาะ
ยืด กัดใส่ไป
อืมยุ่งไหม
อืม
สดเอา
ทายหนูน้ำทายหนูน้ำ
อืมแซ่บไปว่ากันเนาะ
แม่ทายหนูน้ำแม่ทายหนูน้ำแม่
อืม
แม่ทายหนูน้ำนี่ล่ะบ่เห็นหนูนี่ล่ะ
เออไทยให้ลูกเนี่ยพ่อ
ตายหนูนั่นเลยครับ อืม นี่เนี่ยก็กินหมูครับ เอาบอกป้าป้าหน้าแซ่บบ่ หึ หนูหนูเป็นยังไงอาการ มาไหม
เสียบอ่ะ
หึ อืม
กระดูก
กระดูกอืม
กระดูก
อืมเดี๋ยวแม่เก็บ อืมเอา อืม
เจ็บก็ไม่เป็นไรหรอก
เออเออเดี๋ยวแม่เก็บ
บอกได้ว่าที่เอาอยู่
อืม
แม่
เอามา
เอ๊ะ ล้าง
อืม เดี๋ยวเช็ด
โอ้
เอออย่าไปจับเนาะ
เดี๋ยวแม่เช็ดให้
อ่าไปเลย
อืมหมูปิ้ง
อืม อืม ไปเช็ดมือให้ลูกก่อนนะ นั่น อย่าไปถูดิมันสกปรกลูก
เดี๋ยวมดขึ้น
เออ แม่ห้ามปี สิ
ปิดเลย
บี
บอกเป็นเป็น
เมืองไทย
เอามาเอามาเร็วๆเอามา
ไทย เมืองไทย
เออเมืองไทยนั่นแหละ
ตั้งแต่มื้อเช้า
พ่อจ๋าเมืองไทยเมืองไทยพ่อจ๋าเคยไปเมืองไทยไหม
อืมพ่อเคยไปอยู่
ทำไมเป็นแผลน่ะ
ตั้งแต่เมื่อเมื่อเช้านี่พอท่านมีไข่อยู่
จะหมดคืน
อืมก็มันคือ
มึงเช็ดออกมันมัน เช็ดดีๆเอาคุณหมอ
ไป แล้วก็เจ็บตา ถ้าคุณหมอมาไหน
คุณหมอมาถามข่าว
เหรอ
สบายดีไหมคุณหมอถาม
พ่อนายมาหาหนูหนูมาหาหนู
พ่อกินข้าวก่อน
ก็กินข้าวไปลง
พ่อนายมาจับหนูหน่อย
จ้ะ อืม
จับตีน
อืมโอเค
จับตีนเดียว
ไปแม่เดี๋ยวนะ
ไปพี่น้องจ๋าไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
ชอบมาก